วันนี้จะมาลองเหยื่อระลิก กระดี่ระลิกนะครับผม เพราะว่า หมายแบบนี้ ยังไงก็ต้องปลาช่อนหาปลาช่อนกันนะครับ หยิบอยู่ริมแล้วฟัง มีอาการมีอาการ มีอาการแล้วครับมีอาการ มีอาการไม่เอ่ย เอาแล้วไงนี่ช่อนจิงโจ้ระลิกนะครับระลิกระลิก บอกแล้ว ตีระลิกเมื่อไหร่เป็นโดน นี่นะครับ นี่นะครับ ระลิกสีทองนะครับผม โอเคขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวติดตามตัวต่อไปนะครับ ตกก่อนหินจัดๆนะครับใช้จัด